เข้าใจเด็ก สะท้อนมุมมองความคิดเยาวชน เพื่อเป็นนกลไกในการพัฒนา แก้ไขปัญหา และส่งเสริมการมีส่วนร่วมด้านเด็กและเยาวชนในพื้นที่ กับรายการคลับใสวัยซน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz
โทษที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้คำว่าเหงาคำว่าว่างเปล่าก็ไม่รู้สะกดยังไง บังเอิญช่วงนี้มีบางคนให้ต้องคิดถึงไง ก็โปรดเข้าใจคนมีความรักก็เป็นอย่างนี้
แค่บ่นคิดถึงก็ต้องมาเลยเหรอชอบอะไรก็หาให้เลยเหรอเกิดมาฉันก็ยังไม่เคยเจอคนที่รักฉันได้มากเท่าเธอ
ขอบคุณที่เธอจับมือกับฉันทำให้ทุกวันมันมากกว่าฝัน
ฉันเป็นของเธอและเธอก็เป็นของฉัน
เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการได้มีเธอนั้นใกล้ๆ
เพิ่งรู้วันนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ การมีใครให้เราได้รักมันดีเท่าไร
รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว I found a better day with you.
อืม
คนที่อินด้วยกันทั้งเสียใจและดีใจจะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เหมือนฟาเลนไท
เธอคือเรื่องเล็กๆที่ไม่เคยธรรมดาเป็นคนธรรมดาที่ห่วงกันทุกเวลา
น์ Never be alone มีเธอคอยเป็น safe zone เหนื่อยแค่ไหนก็หายแค่มีคนหนึ่งให้โซไป
เพิ่งจะรู้ดีแค่ไหนในทุกเช้าและตอนฝันร้ายมีสักคนหนึ่งให้ตื่นมาเจอ หากโลกนี้เป็นอย่างไรก็จะทิ้งมันเอาไว้แค่ได้ เผลอหลับในอ้อมแขนเธอ
เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนานนี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการได้มีเธอนั้นใกล้ๆ
รู้วันนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ การมีใครให้เราได้รักมันดีเท่าไร
รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนาน นี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการ All I need is you baby. Every time you kiss me, when you say you love me, only you complete me. All I need is you เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังและน้องๆทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของรายการคลับไซวัยซนไทยแลนด์ยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติด ทางสวท.Suphanburi FM 102.25 MHz กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรากลับมาเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วสำหรับรายการคลับใสวัยซนในรูปแบบพิเศษ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สัปดาห์นะคะ วันนี้ก็เดินทางมากันถึงครึ่งทางแล้วกับสัปดาห์ที่ 2 ค่ะ เช่นเคยนะคะ จะเจอกับพี่แพรรี่สโรชางาสงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะรายการคลับสายวัยซนไทยแลนด์ยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติดที่เป็นรายการพิเศษของเราในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชน ผู้ใช้แรงงานแล้วก็ประชาชนให้ได้รับข้อมูลข่าวสาร แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมไปถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทลงโทษ กระบวนการบำบัด ฟื้นฟูผู้เสพ การป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ในโรงงาน ในหมู่บ้าน ในชุมชน แล้วก็ยังมีในส่วนของแนวทางการปฏิบัติตน ให้ห่างไกลจากยาเสพติด การชี้ให้เห็นโทษของยาเสพติดที่มีผลกระทบต่อตนเอง ครอบครัว แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศ รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์สถานที่บำบัดอาการของผู้เสพยาเสพติดด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครอบคลุมในเรื่องของยาเสพติดในทุกมิติเลยนะคะ ที่ทางรายการจะได้มีการนำเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาพูดคุยกันในรายการ ซึ่งแน่นอนว่าพี่แพรรี่เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก็จะมาพร้อมกับน้องไกด์ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีที่จะได้มีการมาพูดคุยกันในรายการ โดยในวันนี้นะคะเราจะคุยกันในเรื่องของกีฬาป้องกันยาเสพติด แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ต้องไปติดตามรับฟังกันในช่วงหน้า เพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้พี่แพรรี่จะให้น้องๆได้ไปพักฟังผลงานเพลงเพราะๆกันสักครู่ค่ะ
ไม่ค่อยแน่ใจ กับท่าทางการกระทำสีหน้าเธอที่แสดงออกบางทีก็คิดว่าใช่แต่บางทีก็ยังไม่ชัวร์ ไม่ค่อยมั่นใจ เหมือนจะรู้แต่ไม่รู้เหมือนจะชัดแต่ก็มัวไม่รู้คำตอบมันอยู่ที่ไหน เคยได้ยินที่ใครเขาพูดมา อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ตา เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ เธออยากจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย ถามคำตอบคำทุกๆครั้งที่ฉันนั้นอยู่กับเธอฉันพูดไม่ออกยิ่งเธอเข้ามาอยู่ใกล้ๆหัวใจฉันเต้นตลอดก็เหมือนว่าเธอน่ะคิดอะไรแต่เธอไม่เคยบอกเลยอะ เคยได้ยินที่ใครเขาพูดมา อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ตา เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ เธออยากจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ เธออยากจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ เธออยากจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคลับสายวัยซนไทยแลนด์ยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติดทางสวทสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz นะคะ คุณผู้ฟังคะน้องๆคะในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้มีการพูดคุยกันในรายการถึงเรื่องราวของภาพรวมของเด็กกับยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นอาการสาเหตุโทษและการป้องกันยาเสพติด ซึ่งหนึ่งในวิธีป้องกันยาเสพติดที่เราค่อนข้างทราบกันดีนั่นก็คือการออกกำลังกายหรือว่าการเล่นกีฬานั่นเองซึ่งตามที่ติดค้างกับคุณผู้ฟังแล้วก็น้องๆเอาไว้ในช่วงที่แล้วนะคะที่แพรได้เกริ่นนำไปว่าในวันนี้เนี่ยทางรายการจะได้มีการพูดคุยกันถึงกีฬาป้องกันยาเสพติดวันนี้เราจะมากันในหัวข้อนี้ที่เราจะได้ นำมาพูดคุยกันในรายการนะคะซึ่งแน่นอนว่าวันนี้พี่แพรรี่ก็อยู่กับหนุ่มหล่อของเราเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายธีรประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อเล่นชื่อไกด์ครับ
ค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้องไกด์ในช่วง ครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยกันไปถึงเรื่องราวของเด็กกับยาเสพติดแล้วเราก็ได้มีการพูดถึงในส่วนของกีฬาที่สามารถป้องกันยาเสพติดได้นะคะซึ่งก็ในช่วงที่แล้วเนี่ยพี่แพรก็ได้บอกกับน้องๆที่กำลังรับฟังทางบ้านกันไปบ้างแล้วแหละว่าในวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่น้องไกด์จะได้นำเอามาเล่าให้ได้ฟังกันในรายการนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของกีฬาป้องกันยาเสพติดเดี๋ยวให้น้องไกด์เล่าให้ฟังดีกว่าว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ว่ากีฬาเนี่ยสามารถป้องกันยาเสพติดได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงประเด็นนั้น ผมขอเกริ่นนำแบบนี้ก่อนนะครับ ว่าการป้องกันยาเสพติดสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ 1. ป้องกันตนเองครับทำได้โดยการศึกษาหาความรู้ เพื่อให้รู้เท่าทันโทษ พิษภัยของยาเสพติด ไม่ทดลองใช้ยาเสพติดทุกชนิดครับ และปฏิเสธเมื่อถูกชักจูง หรือถูกชักชวนไปนะครับ
ค่ะ
ระมัดระวังเรื่องการใช้ยา เพราะยาบางชนิดอาจทำให้เกิดการเสพติดได้ครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เลือกคบเพื่อนที่ดีที่ชักชวนกันไปในทางที่สร้างสรรค์ และเมื่อมีปัญหาชีวิตควรหาหนทางแก้ไขปัญหาที่ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หากแก้ไขไม่ได้ควรปรึกษาผู้ใหญ่ได้ครับ
อืม
2. ป้องกันครอบครัวนะครับ ทำได้โดยการสร้างความรัก ความอบอุ่น และความสัมพันธ์อันดีนะครับ ระหว่างสมาชิกในครอบครัว ดูแลสมาชิกในครอบครัว ไม่ให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ให้กำลังใจกัน และหาทางแก้ไข หากพบว่าสมาชิกในครอบครัวติดสารเสพติดนะครับ
ค่ะ
3. ป้องกันชุมชน ทำได้โดยช่วยชุมชนในการต่อต้านยาเสพติดครับ เมื่อทราบแหล่งเสพ แหล่งค้า หรือแหล่ง ผลิตยาเสพติดนะครับ ควรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบทันทีครับ
ก็ค่อนข้างมีมากมายหลากหลายวิธีเลยนะคะสำหรับการป้องกันยาเสพติด ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการเล่นกีฬา น้องไกด์เคยได้ยินคำนี้ไหมที่เขาพูดกันว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ พี่แพรว่าน้องๆหลายๆคนที่กำลังรับฟังรายการอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมกีฬาถึงสามารถป้องกันยาเสพติดได้ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องไกด์ช่วยเล่าในประเด็นนี้ให้เพื่อนๆทางบ้านได้รับฟังกันนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับทางสถาบันแห่งชาติเพื่อป้องกันยาเสพติดประเทศสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยว่าสถาบันได้ลงทุนงบประมาณ 4.3 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อศึกษาวิจัยเรื่องวิทยาศาสตร์การติดยาเสพติดนะครับ และก็ได้สาระน่ารู้เรื่องหนึ่งว่าการออกกำลังกายรวมถึงการเล่นที่ออกแรงไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยในธรรมชาติการเล่นกีฬาเป็นทีมการฝึกแบบทหารหรือการเต้นรำไม่เพียงแต่เป็นการกระตุ้นการใช้พลังงานครับ หรือช่วยควบคุมน้ำหนักเท่านั้น ยังช่วยป้องกันการใช้ยาเสพติดที่ผิดหรือการใช้ยาเสพติดด้วยนะครับ
ก็คือการเล่นกีฬาเนี่ยพวกเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าดีต่อสุขภาพร่างกาย แต่ว่านอกจากคุณประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพร่างกายแล้วเนี่ยยังมีด้านไหนอีกไหมคะที่ส่งผลทำให้เราเนี่ยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับคือคนทั่วไปนะครับมักคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายซึ่งก็ถูกต้องครับแต่ยังมีดีมากไปกว่านั้นอีกนะครับการออกกำลังกายเนี่ยดีต่อสมองด้วยนะครับในขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยสามารถสร้างความแข็งแรง การกระฉับกระเฉงให้หัวใจและปอดระบบสมองก็เกิดการผลิตสารเคมีให้ไหลเวียนไปยังศูนย์รับรู้ความสุขภายในสมองครับ คนคนนั้นเนี่ยจะรู้สึกมีความสุขผ่อนคลายและนอกจากนี้นะครับ ยังมีงานวิจัยทดลองในสัตว์ที่พบว่าการออกกำลังกายช่วยสร้างหลอดเลือดในสมองทำให้หลอดเลือดไหลเวียนในเซลล์สมอง ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อในสมองครับ
ค่ะ
และสร้างเซลล์ใหม่ในบริเวณ ส่วนความจำของสมองคนเราครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
การออกกำลังกายยังช่วยต้านทานภาวะความตึงเครียดได้ดีขึ้นครับ โดยศึกษาจากผลของฮอร์โมนที่มีต่อระบบสมอง ดังนั้นที่บอกว่าคนเราหันไปใช้ยาเสพติดเพราะเกิดความเครียดนั้นหากหันมาออกกำลังกายแทนย่อมเป็นทางออกที่ดีที่จะช่วยได้ดีกว่านั้นครับ
อืมค่ะน้องๆที่กำลังรับฟังทางบ้านนะคะก็น่าจะเห็นภาพกันได้แบบชัดเจนแล้วว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยมีกลไกในการช่วยป้องกันยาเสพติดได้อย่างไรบ้างเอาล่ะค่ะเดี๋ยวพี่แพรว่าในช่วงนี้เราไปพักฟังผลงานเพลงเพราะๆให้ผ่อนคลายกันอีกสักครู่ก่อนนะคะแล้วก็ช่วงหน้าเนี่ยกลับมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวของกีฬาป้องกันยาเสพติดช่วงนี้ไปพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ก็ไม่รู้ทำไม ตอนนี้ฉันมองเธอไม่เหมือนที่เคย เธอนั้นดูไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอ วันนั้นชอบเธอ แต่ไม่รู้กลายเป็นรักไปตอนไหน เพลงที่ฉันเคยฟัง วันนี้ฉันได้ยินไม่เหมือนที่เคย เปิดเพลงไม่ว่ากี่เพลงฉันฟังยังไง ก็คล้ายกันเลย เหมือนทุกเพลงมันแต่งมาให้เธอ
เธอทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอก็คิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรยังคู่เธอ
จะไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไรเรายังคู่กัน Still together เธอคงเหมือนทำนอง ที่ฉันเขียนทุกคำและร้องเป็นเพลง ทำให้คอร์ดเดิมๆนั้นเพราะกว่าเก่าก็เพราะเธอเอง และฉันจะขอฟังมันเรื่อยไป
เธอทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอก็คิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรยังคู่เธอ
จะไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน Still together.
จะไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน Still together.
ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องราวของกีฬาป้องกันยาเสพติด เห็นว่ามีอีกหนึ่งงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ ที่น้องไกด์ได้เตรียมมาเพื่อเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในรายการ เดี๋ยวขอเชิญน้องไกด์ค่ะ
ครับสำหรับผลการศึกษาวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Monitoring the Future Surveys นะครับ ซึ่งจะติดตามสถานการณ์การใช้ยาเสพติดของเยาวชนอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ได้รายงานว่ากิจกรรมการออกกำลังกาย เช่น การเล่นกีฬานั้นสามารถเสริมสร้างความแข็งแรง ต่อต้านแรงยั่วยุจากการอยากลองยาเสพติดได้ โดยมีข้อมูลสถิติแสดงว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่ออกกำลังกายเป็นประจำ หันไปใช้บุหรี่หรือกัญชาน้อยลงกว่ากลุ่มที่ชอบนั่งติดอยู่กับโต๊ะครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพอร่างกายได้ออกแรงแล้วเนี่ยสมองก็จะรู้สึกสดชื่นผ่อนคลายนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่กล่าวมาข้างต้นคือประโยชน์ทางตรงครับ ซึ่งในทางอ้อมนะครับ ถ้ากลุ่มเยาวชนชอบออกกำลังกายเล่นกีฬา หากเขาเกิดอยากลองยาเสพติดขึ้นมาบ้าง คนกลุ่มนี้จะมีเพื่อนร่วมทีม โค้ชหรือสมาคมกีฬาที่คอยตักเตือนเขา หรือห้ามปรามได้ทันการนะครับ และถ้าหาก เยาวชนหรือวัยรุ่นใช้เวลาส่วนใหญ่ของเขาด้วยการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายก็จะประคองให้พวกเขานั้นผ่านช่วงวัยรุ่นไปได้ครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เสี่ยงที่สุดครับ ต่อการที่อยากลองยาเสพติดนี้ไปได้อย่างมีคุณภาพครับ
คุณผู้ฟังคะการเล่นกีฬาเนี่ยไม่ใช่เป็นแต่เพียงกิจกรรมทางเลือกที่เบี่ยงเบนความสนใจของเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติดเท่านั้นนะคะแต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์เขาเชื่อกันว่าการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬานั้นจะทำให้ต่อมไร้ท่อใต้สมองเนี่ยหลั่งสารเคมีชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าเอนโดรฟินออกมาซึ่งสารชนิดนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นซึ่งในผู้ที่ออกกำลังกายอยู่เสมอจึงมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์สมกับคำที่กล่าวกันว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงควรที่จะช่วยกันส่งเสริมให้เยาวชนได้มีการออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬาเพื่อให้มีสารเอนโดรฟินอยู่ในร่างกายเกิดความสุขได้โดยไม่ต้องพึ่งพายาเสพติดนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะน้องๆคะในวันนี้นะคะรายการคลับใสวัยซนไทยแลนด์ยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติดทางสวทสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz ก็ได้หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณน้องไกด์ธีรพงษ์ดำดีประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ทำให้รายการคลับใสวัยซนตอนพิเศษของเราเนี่ยพิเศษมากยิ่งขึ้นไปอีกแล้วที่สำคัญเลยก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังและก็น้องๆทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังอย่างไรเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเป็นสัปดาห์ที่3สำหรับรายการพิเศษรายการนี้ซึ่งเราสองคนเนี่ยจะได้มีเรื่องราวอะไรที่จะได้นำมาพูดคุยกันในรายการให้ได้รับฟังกันบ้างก็ต้องรอติดตามรับฟังในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขออำลาคุณผู้ฟังและน้องๆทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อนแอให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มากสักแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดีฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี